สวัสดีทุกคนอีกรอบครับเจอกันในคลิปที่สองของวันนี้นะครับมาทักทายเพื่อนๆในรอบดึกเห็นหน้าค่าตากันหน่อยฮะหลังจากที่คลิปแรกก็มาในรูปแบบของมาแต่เสียงเป็นพอดแคสต์นะครับเรื่องราวของมอร์เบเดลี่นะฮะที่วิเคราะห์แล้วก็นำเสนอกันไปสุดสัปดาห์นี้ก็มีเกมการแข่งขัน World Superbike นะครับใครที่ได้ติดตามผมใน Facebook ก็จะเห็นนะครับว่าผมจะโพสต์ข้อมูลโพสต์อะไรไว้ สปอร์ต ที วี หนึ่งนะครับถ่ายทอดตอนนี้ในขณะที่ผมอัดคลิปอยู่เนี่ยก็ สักพักก็คงจะลงทำการแข่งขันใน race ที่หนึ่งนะครับ World Superbike จะมีสอง race นะครับพรุ่งนี้ก็จะเป็น race ที่สองกันก็ไปลุ้นนะฮะว่าใครจะเข้าวินใน World Superbike ที่แอสเซนนะครับสนามในเนเธอร์แลนด์ซึ่งสนามนี้ก็จะใช้แข่งขัน MotoGP ด้วยนะฮะ เดี๋ยวเรื่องราวที่เตรียมนำมาเล่านะฮะนำมาคุยนำมาวิเคราะห์ให้ฟังในคลิปช่วงดึกของวันนี้จะพูดถึงสถิติหนึ่งนะครับสถิติที่มันเกิดขึ้นใน MotoGP ไม่ว่าจะเป็นความมหัศจรรย์ความยากนะครับที่กว่าจะทำเรื่องนั้นเรื่องนี้ได้เนี่ย มันก็จะบ่งบอกนะครับว่านักแข่งคนนั้นๆเนี่ยโอ้โหกว่าจะทำได้นี่ไม่ใช่ธรรมดานะแล้วก็จะบางสถิติเนี่ยอยู่ยงคงกระพันมาเป็นสิบปียี่สิบปีหรืออาจจะมากกว่านั้นเนี่ยก็ไม่มีใครทำลายมันลงไปได้ แล้วถ้าเราจะพูดถึงเรื่องราวความมหัศจรรย์ที่เป็นสถิติที่เป็นประวัติศาสตร์ใน MotoGP เราก็จะนึกถึงนักแข่งสองคนนะครับตามจริงมันก็มีเยอะนั่นแหละแต่แต่แต่หลังๆมาเนี่ยเราจะจะโฟกัสจะไปพูดไปถึงแค่วาเลนติโน รอสซี่หมายเลขสี่สิบหกครับ The Doctor ของเราซึ่ง retire ไปแล้ว แล้วก็มาร์ค มาร์เกซ แน่นอนนะครับว่าทั้งสี่หกทั้งเก้าสามนี่เป็นเจ้าของสถิติบางสิ่งบางอย่างผมจะไม่เล่าว่าเป็นสถิติอะไรแล้วกันผมเชื่อว่าส่วนมากก็ทราบก็รู้ดีกันอยู่แล้วล่ะนะฮะ เมื่อพูดถึงสถิติก็จะนึกถึงหมอนึกถึงมาร์คใช่ไหมแต่มันมีอยู่สถิติหนึ่งนะครับที่ผมเชื่อว่ารอสซี่เองก็โอเคแล้วหมดโอกาสที่จะทำได้นะครับสถิตินี้มาร์คอาจจะยังลงแข่งขันอยู่แต่ผมคิดว่ามาร์คก็คงไม่มีสิทธิ์จะทำได้ครับ นั่นก็คือนักแข่งที่สามารถชนะการแข่งขันด้วยรถแข่งสามค่ายครับ อืมมันมันยากนะสามค่ายเนี่ยพูดถึงรอสซี่เองเคยมีโอกาสจะทำได้แต่ก็ทำไม่ได้ฮะ รอสซี่นั้นยิ่งใหญ่มาชนะจาก Honda มาทั้งทีมหลักทีมรองใช่ไหมครับ แล้วก็ มาชนะกับ Yamaha แล้วก็มา ลุ้นกับดูคาติแต่สุดท้ายรอสซี่ก็ไม่ไม่สามารถเอาชนะด้วยสีเสื้อของดูคาติได้นะครับก็มีแต่เพียงโพเดียม ในขณะที่มาร์ค มาร์เกซเองก็ยังไม่มีโอกาสที่จะชนะกับรถค่ายอื่นแบรนด์อื่นเลยนอกจาก Honda แต่นะครับ สองคนสองนักแข่งที่อยู่ในตอนนี้นะครับพวกเขาเนี่ยชนะด้วยรถแข่งในสองค่ายมาแล้ว แล้วก็มีโอกาสในอนาคตนะครับที่พวกเขาจะ เป็นคนแรกหรือเปล่านะฮะที่จะชนะได้สามค่ายนั่นก็คือคนแรกครับมาเวริก Viñales ของ Aprilia หมายเลขสิบสอง คนที่สองก็คือแจ็คมิลเลอร์หมายเลขสี่สิบสามของ เค ที เอ็ม ทั้งคู่ก็อยู่ในทีมโรงงานครับ ทั้งคู่คือนักแข่ง หนึ่งในนักแข่งจอมเก๋าคนหนึ่งในในวงการตอนนี้ อายุอานามก็ยังไม่ สามสิบ นะครับบางท่านอาจจะบอกว่าทำไมใช้คำว่าจอมเก๋าถ้าจอมเก๋ามันจะต้องเป็นคนที่อายุ สามสิบ กว่าไม่ใช่เหรอเอาเอาเป็นว่าท็อปกันเขาเข้าวงการมานานตั้งแต่อายุยังน้อยก็ได้นะครับ แล้วก็แจ็คเหมือนกันนะครับแจ็คก็เข้าวงการอยู่มานานบางคนอาจจะรู้สึกงงว่าเห็นหน้าค่าตาสองคนนี้เนี่ย เอออายุเพิ่งจะยี่สิบแปดเองเหรออะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ นึกว่าจะสามสิบสอง สามสิบสามไปแล้วเนี่ยก็คือเริ่มต้นมาดูก็เห็นเขาแล้วอย่างที่ผมบอกไปนะครับก็อยู่มานาน แจ็คมิลเลอร์นั้นเคยชนะกับ Honda นะครับในสีเสื้อของทีม Marc วี ดี เอส ในอาร์เซนนะครับในเนเธอร์แลนด์นี่แหละปี สองพันสิบหก ที่ชูอี้นะครับยก นะครับแชมเปญเทใส่รองเท้าบูทแล้วก็ยกซดเนี่ยนะวัฒนธรรมของชาวออสซี่เนี่ย ทุกคนก็คงจะ ติดตาติดใจภาพนี้ใช่ไหมเทพยางฝนก็มาจากตรงนี้แหละฮะในสนามนั้นเขาก็ชนะ ในขณะที่นักแข่ง big name หลายๆคนก็ล้มแล้วก็ไม่กล้าบิดนะฮะแต่แจ็คเนี่ยโอ้โหบิดแบบไม่กลัวฝนกันเลยทีเดียวก็ชนะได้นะครับตอนนั้น แล้วแจ็คก็ข้ามมาอยู่กับดูคาติหลายปีนะครับแล้วก็สามารถมาชนะกับดูคาติทีมโรงงานได้ แล้วในปีนี้แจ็คก็มาอยู่กับ เค ที เอ็ม ครับ ถามว่าแจ็คมีโอกาสที่จะชนะไหมเพื่อนร่วมทีมของเขาแบรดบินเดอร์ก็ยังชนะในรอบ sprint มาแล้วฮะ ด้วย อาร์ ซี สิบหก เนี่ย แจ็คก็ต่อสู้เพื่อหัวแถวได้ถึงสองหนนะครับเราได้เห็นนะครับ สองสนามที่ผ่านมาเนี่ย แต่มันน่าเสียดายตรงที่ว่าเหมือนเขาจะมีปัญหากับการยืนระยะ ก็เลยทำให้ไม่สามารถที่จะอยู่รอดปลอดภัยไปจนถึงจบเกมก็พลาดล้มไปอะไรประมาณนั้นแหละแต่ถามว่าโอกาสมีไหมมีแน่ๆฮะ ผมว่า ในรอบ sprint เนี่ยแจ็คน่าจะมีโอกาสดีกว่า full race นะ แต่แต่แต่ถ้าถามว่ามีมันก็มีทั้งสองแหละฮะเพราะว่าศักยภาพของ อาร์ ซี สิบหก เนี่ยพร้อมที่จะเป็นผู้ชนะได้นะครับในบางสนามอยู่ที่ว่าความนิ่งของของแจ็ค ว่าจะยืนระยะได้แค่ไหนเท่านั้นเองทีนี้มาดูที่ฝั่งของมาวริกวินยาเลสบ้างครับ ท็อปกันนั้นชนะด้วยรถซูซูกิในปี สองพันสิบหก ปีนั้นเขาถือว่าเป็นนักแข่งที่ผู้ร้อนแรงเลยนะครับ ก็คือจบคะแนนสะสมลำดับที่สี่เป็นนักแข่งอายุน้อยที่ไปทาบรัศมีนักแข่งรุ่นพี่ในตอนนั้นได้ครับแล้วก็ซูซูกิไม่เคยชนะมานิเนอร์นานมากนะครับในตอนนั้น ก็ส่งผลให้ความร้อนแรงของเขาเนี่ยเจอยามาฮ่าฉกตัวไป หลายๆคนบ่นเสียดายนะครับว่าถ้าเขาอยู่กับซูซูกิเขาจะเป็นตำนานคนบ้าทีมเลยนะ แต่ยามาฮ่าก็คือทีมใหญ่นะครับทีมที่อาจจะมีความพร้อมกว่า ท็อปกันก็เลยย้ายไปอยู่กับยามาฮ่าในปี สองพันสิบเจ็ด นะฮะก็ถือว่าเป็นตัวความหวังใหม่ของยามาฮ่าในในช่วงเวลานั้นเลยนะครับแล้วก็ช่วงในเวลาต่อๆมาแหละ ท็อปกันก็ชนะกับยามาฮ่าได้เหมือนกันนะครับหลายครั้งหลายคราว ทั้งจากนั้นมาก็นะครับอยู่กับยามาฮ่ามาเนิ่นนาน ห้า ฤดูกาลเนี่ยก็ย้ายมาอาพิเลีย ปีนี้ก็คือจะเป็นปีที่สองนะครับฤดูกาลที่สองของเจ้าตัวที่ได้ทำความเรียนรู้เอ่อ ไอ เอส จี พี ทั้ง สองสอง ปีแล้วแล้วก็ สองสาม ในปีนี้ ปีนี้ท็อปกันนั้นต่อสู้ เพื่อหัวแถวเนี่ยกับ เปโก้ได้ทุกคนจะได้เห็นนะครับว่าเขานั้นร้อนแรงพอสมควรนะครับในสนามแรก ในปอร์ติเมาเซอร์กิตเนี่ยแต่ก็มาช็อตเอาในสนามฝนตกที่อาร์เจนตินาคือช็อตทั้งสองคนเลยล่ะ แล้วก็มาทำผลงานได้อย่างโดดเด่นแต่ก็น่าเสียดายในสนามที่สาม Circuit of the Americas เรื่องนี้ก็คือ บ่งบอกชัดเจนนะครับว่าท็อปกันเนี่ยก็มีโอกาสไม่น้อยไปกว่าแจ็คมิลเลอร์หรอก หรือจะมองมองตอนนี้เผลอๆเนี่ยอาจจะโอกาสดีกว่านะในในส่วนของผมตอนนี้ผมเทใจให้ให้ที่ท็อปกัน ถ้าจะมีใครสักคนหนึ่งมาถามผมมาพี่ปุ้ยนะครับว่าระหว่างแจ็คกับท็อปกันเนี่ยใครมีโอกาสที่จะชนะก่อนกันหรือว่าชนะมากกว่ากันยังไงเนี่ย มีโอกาสแต่มันมีทั้งคู่นะครับแต่แต่ผมแอบจะเอียงเอียงไปหาท็อปกันหน่อยนึง อาจจะเป็นด้วยความนิ่งของเจ้าตัวครับ ด้วยความนิ่งด้วยศักยภาพของรถคิดว่านะครับไม่สนามใดก็สนามหนึ่งเนี่ยก็อาจจะมีอย่างน้อยๆเขาแสดงให้เห็นแล้วนะครับว่าเขาสามารถต่อสู้เพื่อชัยชนะ แต่ไล่เปโก้ไม่เข้าครับเปโก้ในสนามนั้นก็นิ่งเหลือเกินนะฮะอาจจะไม่เหมือนในสนามที่ผ่านมานะครับที่ที่ปอร์ติเมาเนี่ยเพราะว่าเปโก้ก็กวาดชัยชนะไปทั้งรอบ sprint แล้วก็รอบ full race ด้วยนะฮะ เก็บกินเต็มทั้งสองทั้งเสาร์ทั้งอาทิตย์เลย แต่นั้นก็มารอดูนะครับว่าสถิตินี้เนี่ยมันจะเป็นยังไง คือเอาโอเคเราเข้าใจนะครับว่าตำแหน่งสูงสุด ในการเป็นแชมป์โลกมันก็คือสิ่งที่นักแข่งทุกคนใฝ่หากันทั้งนั้นแหละแต่ในเมื่อมัน ไม่สามารถที่จะไปถึงตรงนั้นได้จริงๆจะเพราะอุปสรรคอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ผมเชื่อว่าเรื่องราวที่มันเป็นสถิติที่เรียกว่าทำไว้เนี่ยทุกคนก็จะนึกถึงครับเมื่อพูดถึงนะครับเมื่อเวลามันผ่านไปเนิ่นนานอย่างเงี้ย ไม่ว่าจะเป็นสถิติอาสนามนี้ใครเป็น ผู้ที่ชนะมากที่สุดไว้นะอย่างเงี้ยเขาก็จะมีรายชื่อของคุณออกเข้ามา เอ๊สนามนี้ใครคว้าโพมากที่สุดนะ สนามนี้เป็นใครเป็นเจ้าของสถิติอยู่หรือเปล่าอืมนะครับเป็น best race lap นะครับ best pole นะครับใครกด top speed มาในที่นี่ อ่า best race lap คือใคร all time lap record เป็นใครทุกสถิตินะครับนักแข่งที่อายุน้อยที่สุดนักแข่งที่อายุมากที่สุดที่เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้เนี่ยมันก็จะมี ดังนั้นเมื่อเวลาที่นักแข่งเหล่านี้เขาเลิกราอายุมากเขา retire ไปแล้วเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นเกียรติประวัติที่ดีนะครับผมยังรู้สึกดีใจกับหลายๆคนนะครับในทุกวันนี้เวลาที่ ผมจะทำคลิปเกี่ยวกับทำความรู้จักสนามนั้นสนามนี้อย่างเงี้ยใช่ไหมฮะบางทีเราแอบไปดูเฮ้ยเราก็ยังแปลกใจว่าเฮ้ยนี่สนามเนี่ย top speed ทำไว้ตั้งแต่ปีสองพันสิบห้าเลยเนี่ย นี่มันเจ็ดปีไปแล้วเนี่ยหกปีเจ็ดปีไปแล้ว อ่าไม่ใช่ดิเจ็ดแปดปีไปแล้วดิ ทำไมมันยังอยู่ยงคงกระพันเลยนะอะไรเงี้ย เนี่ยขนาดว่าเรา ที่เคยดูเขาในตอนนั้นนะครับแล้วเราก็จะคิดจินตนาการไปว่า เอ๊นะครับโดวิกด top speed มาที่นี่เนี่ย อังเดียเอียโนเน่กด top speed ไว้ในในตอนนั้นย้อนหลังไปเจ็ดปี หกเจ็ด ปีก่อนเนี่ย ผมก็จะคิดนะครับว่าจะมีใครทำลายได้ไหมฮะ แต่ผมก็ไม่ได้มานั่งจำทุกๆปีหรอกครับผมก็จะหลงลืมกันไปละ แต่พอเวลาผ่านไปแล้วผมมามาทำคลิปในลักษณะนี้เนี่ย อ่าผมมาทำคลิปมาปุ๊บผมได้มาเอ้า ก็นึกถึงตัวเองนะครับที่นั่งดูเฮ้ยวันนั้นโดวิกดมาสามร้อยห้าสิบเอ็ดที่ยังอยู่อยู่แล้วอะไรเงี้ยใช่ไหมฮะ โอ้นั่นก็คือขนาดว่าเราเนี่ย อาจจะไม่ได้เป็น เอฟ ซี ตัวยงของเขาด้วยซ้ำนะครับ แต่เป็นแค่ เอฟ ซี ที่แบบเป็นแค่คนที่ดูเนี่ยยังยังรู้สึกได้เลยฮะนี่คนมันชอบไงยังรู้สึกได้ว่าโหมันมันน่าภูมิใจแทนนักแข่งนะ แล้วตัวนักแข่งเองนะครับมันก็จากขนาดไหนแล้วใช่ไหมดังนั้นก็ถือว่ามันเป็นโปรไฟล์นะครับที่ดีสถิติตรงนี้นะครับอ่ารอสซี่หมดโอกาสที่จะทำมาร์คเนี่ยผมก็ฟันธงนะครับว่ามาร์คไม่มีโอกาสที่จะทำหรอก แฟนๆของมาร์คก็อย่าเพิ่งมาเคืองผมล่ะ มันเป็นไปไม่ได้หรอกครับที่จากนี้ไปมาร์คจะย้ายไปสองทีมเลยอ่ะ อ่าถ้าย้ายไปทีมหนึ่งผมว่ามีมีโอกาสอยู่แต่จะกี่เปอร์เซ็นต์อาจจะน้อยนะครับ จะกี่เปอร์เซ็นต์ผมไม่บอกแล้วกันแต่แต่น้อย แต่มีก็คือมีอ่ะมีโอกาสที่จะย้ายไปเนี่ย แต่จะย้ายไปแล้วจะชนะหรือเปล่านั่นคืออีกเรื่องหนึ่งแต่โอกาสที่จะย้ายไปสองทีมเนี่ยมัน น่าจะนะไม่มีโอกาสแล้วเพื่อนๆว่าไหมครับ แต่ท็อปกันนะครับที่อายุยังไม่ถึงสามสิบ แจ็คมิลเลอร์ก็ยังไม่ถึงสามสิบเนี่ย เครื่องไม้เครื่องมือที่เขามีอยู่นะครับผมว่ามันมันไม่ธรรมดาละ แจ็คก็จะมีจุดเด่นในเรื่องของช่วงแรกนะครับที่ออกตัวได้ดี หลายครั้งนะครับที่เขาออกตัวได้ดีในปีนี้เนี่ย นั่นก็คือชัดเจนนะครับแต่แต่อาจจะยืนระยะแบบยาวๆไม่ได้นั่นก็หมายความว่า sprint ก็ยังมีโอกาสไง ท็อปกันก็จะตรงข้ามกับแจ็คครับก็คือก็มักจะออกตัวได้ไม่ดี มักจะเป็นเขาเรียกว่าเครื่องร้อนในช่วงประมาณ เลยสิบรอบไปแล้ว นั่นนั่นคือสิ่งที่ท็อปกันมีแต่ผมเห็น top speed ของ Aprilia สูงสุดในอเมริกานะครับบนความ ยาวทางตรงเนี่ย หนึ่งจุดสอง กิโล มันก็มีโอกาสอยู่เหมือนกันนะฮะดังนั้นก็ลุ้น grid start นะครับลุ้น grid start ให้มันดีๆหน่อยแล้วกันสำหรับใครที่ออกสตาร์ทไม่ดีดีนะครับออกตัวไม่ดีอย่างท็อปกันเนี่ยเห็นมีปัญหาเรื่องคลัตช์ใช่ไหมเห็นบอกว่าการปรับตั้งซึ่งทีมงานเห็นออกมาบอกอยู่นะครับว่าต้องเรียนรู้แล้วก็ทำความเข้าใจกับมันนะครับในตอนนี้อาจจะ ยังเข้าใจไม่ถี่ถ้วนไม่ถ่องแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่าไหร่นะก็เลยใช้งานมันติดติดขัดขัดก็เลยนำมาซึ่งโอกาสที่จะพลาดอันดับดีๆในช่วงต้นเกม แล้วก็มาไล่ในช่วงหลังๆมาเนี่ย เราไล่ไปไล่มามันก็ไม่มีเวลาพอแล้วนะฮะ การออกสตาร์ทในตำแหน่งที่เรียกว่าดูไม่เอาเป็นแถวสามลงไปเนี่ยเป็นงานยากนะครับที่จะคว้าโพเดียมเป็นงานยากที่คว้าชัยชนะ ถ้าเป็น sprint เนี่ยยิ่งหนักเลยครับ รอบมันจบเร็วมันจบไว แต่ถ้าเป็น full race อย่างเงี้ยก็จะต้องแลกมากับการเสี่ยงที่จะใช้ยางเกิน limit ในช่วงท้ายๆดังนั้นก็คือปัญหาของทั้งแจ็คแล้วก็ท็อปกันเนี่ยก็พอๆกันนะฮะก็คือ grid start อาจจะไม่ดีงามนักแต่ของแจ็คอาจจะทอนมาได้ที่ออกตัวดีแต่ท็อปกันเนี่ยออกตัวไม่ค่อยดีงามกันสักเท่าไหร่นะฮะทุกคนหน้าผมใสฟิ้งขึ้นมาเลยใช่ไหมฮะสปอตไลท์มาพอดีครับด้านหน้าตอนแรกผมรอนะครับผมรอว่า จะนะฮะจะอัดสักประมาณสักหกโมงครึ่งหรือเปล่านะครับถึงจะอัดเนี่ยก็รอไม่ไหวนะฮะเดี๋ยวจะต้องรีบไปกินข้าวรีบไปอะไรเพราะร้อนเหลือเกินนะครับทุกคนอ่ะสองนาทีนะครับทักทายเพื่อนๆนอกเหนือจากเรื่องรถแข่งกันนะก็อย่างที่บ่นให้ฟังทุกวันนะฮะว่าดัชนีความร้อนใน สองสาม วันมันเนี่ยมันหนักหนาเอาการเลยทีเดียวเพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าเนี่ยผมคุยมาสิบนาทีเนี่ยพูดอยู่แบบนี้ผมเหนื่อยนะฮะ คอแห้ง แล้วก็จะรู้สึกมึนหัวนิดๆก็คือถ้าคอแห้งกว่านี้จะต้องรีบไปเติมน้ำครับรีบไปดื่มน้ำไม่ใช่รีบเอาเอาขวดไปกรอกเติมน้ำ <laughs> รีบไปดื่มน้ำครับเอาน้ำเข้าร่างกายนะ ก็เป็นห่วงเป็นใยเพื่อนๆแหละฮะโดยเฉพาะคนที่มีกิจกรรมหนักใน เหมือนผมนี่แหละนะครับกิจกรรมกลางแจ้ง outdoor ในแบบนี้นะครับทำไร่ทำสวนหรือว่าทำงานใช้แรงงานใช้อะไรต่างๆเนี่ยก็พยายามดื่มน้ำให้ได้มากที่สุดนะครับถ้าขี้เกียจเดินไป นะฮะถ้าเกิดว่า น้ำมันอยู่ไกลอย่างนี้ก็พกใส่ขวดใส่อะไรนะครับติดตัวไว้วางไว้ใกล้ๆหน่อย หนึ่งชั่วโมงเนี่ยคุณจะต้องดื่มน้ำอย่างน้อยสองครั้งนะครับผมย้ำนะฮะ เมื่อก่อนเนี่ยถ้าฤดูปกติเนี่ยดื่มแค่ครั้งเดียวก็ก็พอไหวแต่มันร้อนแบบนี้เนี่ยอุณหภูมิมันสี่สิบองศาก็จริงฮะแต่ดัชนีความร้อนมันสูงผมแล้วตกใจนะครับที่ชลบุรีที่บางนาดัชนีความร้อนอยู่ที่ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสององศาโอ้โหพระเจ้าช่วยนะมันมันหนักขนาดนั้นเชียวเหรอดังนั้นก็นะครับร่างกายเราเนี่ยมันมี limit นะฮะ เครื่องยนต์มันอาจจะมีเซ็นเซอร์มีอะไรวัดได้นะครับว่าความร้อนถึงไหนเนี่ยแต่ร่างกายเราบางทีถ้าไปประมาทอยู่ๆเนี่ยล้มตึงลงไปเนี่ยนะครับก็เกิดเหตุไม่คาดฝันกันได้ดังนั้นก็เป็นห่วงเป็นใยเพื่อนๆนะครับทุกคนโอเคครับลาไปก่อนนะครับช่วงนี้ run คลิปเยอะมากเลยนะครับทั้ง MotoGP ทั้ง เอฟ วัน ทั้ง TikTok ทั้ง Facebook นะครับเดี๋ยว run คลิปกันแบบนี้เพื่อนๆก็ติดตามผมก็ทักทายกันไม่ทันก็ขออภัยกันด้วยนะครับเจอกันในพรุ่งนี้สวัสดีทุกคนนะฮะ